สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Xeniel เนาะอ่าซึ่ง Xeniel เนี่ยเป็น support ตัวหนึ่งที่อ่าเล่นได้กับหลายๆตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นฟลอเรนติโนอาอีนะครับผม ยีน่าเนาะก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เล่นกับเพื่อนซะมากกว่านะผมสำหรับ Xeniel เนาะ อ่าแล้วก็เป็นอ่า support ที่ ซี ซี น้อยนะผมแต่เป็น support สายยื้อนะครับ ที่แบบอ่าสามารถยื้อให้เพื่อนเราเล่นได้นานเนาะแบบบางทีเราเจอตัว burst อะไรแบบเนี้ย เราหยิบ Xeniel มาเนี่ยคืออีกทีมเนี่ยถ้าเกิด burst เราไม่ตายก่อนเนี่ย ก็คือเรามีโอกาสที่จะสวนเขาได้เนาะ ก็ตัวมันเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างอึดมากเลยนะแล้วก็เก่งด้วยนะครับผม นะสามารถ warp ลงเพื่อนได้เนาะแล้วก็เป็นตัว support ที่สามารถ split push ได้นะครับก็คือแยกดันเนาะเพราะว่าเขามี ulti อยู่แล้วเนาะที่สามารถ warp มาหาเพื่อนได้เนาะ ก็จะแนะนำว่าให้ warp ใส่ตัวที่กำลังโดนตีเนาะหรือว่า warp ให้เพื่อนเราแบบกำลังเข้า fight ก็ได้นะ อย่างเอาอีอย่างเงี้ยหรือว่าฟอร์เรนอย่างเงี้ยนะครับยิ่งเรา warp เข้าไปเนี่ยตัวมัน เพื่อนเราก็จะยิ่งเก่งเนาะ อ่าแล้วก็ได้ heal ด้วยนะครับผม ทีนี้ก็บอกเพื่อนนิดนึงนะว่าจบบนนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวมันเนี่ยจะเป็นตัวที่เล่นได้ก็ต่อเมื่อเวลสี่เท่านั้นเนาะเวลหนึ่งเวลสองก็คือแบบทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะผม ตัวมันต้องเวลสี่นะถึงจะเก่งนะครับผม เก่งยันต้นเกมถึง late game เลยเนาะนะครับ อ่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่เล่นกับเพื่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครกด ตี้มากับเพื่อนเนี่ยจะเล่นได้สบายกว่านี้เนาะแต่นี้ผมกดมาเป็นโซโล่นะครับผมก็จะเล่นค่อนข้างลำบากเนาะ จังหวะนี้โดนต่อยนะนี่โดนตอดเยอะอยู่นะอันนี้ต้องกลับนะครับผม เราเลือดน้อยไม่ได้เนาะนะครับ ถ้าเกิดเราเลือดน้อยเนี่ยเราจะไม่กล้า warp ลงเนาะเพราะว่าแบบบางทีก็กลัวตายเหมือนกันนะครับ โอเคบางทีแบบเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเสียเลือดเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะถ้าเกิดเสียเลือดเยอะจริงๆเนี่ยเราก็โอเคไปเติมเลือดดีกว่าเนาะ อย่างวันนี้มาเล่น fight นะผมอันนี้ฟอร์เรนสี่นะเนี่ยเราเกี่ยวหมึกก็ได้ผม โอเคเราได้มาหนึ่งตัวนะแล้วก็ spell ผมเอามาเป็น heal เนาะ ด้วยความที่เกมนี้เนี่ยตัวยื้อเราค่อนข้างเยอะเนาะอ่าจังหวะนี้เขาอืมไอ้นี่นะผม เคนี้สี่นะอันนี้ผมสี่ช้าไปนิดนึงเนี่ยอันนี้ผมลงแล้วนะแต่แบบ เขาตายเพื่อนเราตายก่อนเนาะ ถ้าเกิดผมสี่แต่แรกเนี่ยผมจะลงอ้อยตั้งแต่ที่อ้อยโดนล็อกแล้วนะผมแบบเมื่อกี้เนาะ คือต่อให้โดนมังกรขัดเมื่อกี้เราก็มีแสงลงให้เพื่อนเนี่ยแล้วก็ได้เพื่อนก็จะอึดขึ้นอีกอ่ากี่เปอร์เซ็นต์นะสามสิบมั้งครับหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ โอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ช่วยเพื่อนฟาร์มหน่อยเนาะเพราะว่าเพื่อนเราตายครับผม จะทำให้แบบเดี๋ยวเพื่อนเราเสีย timing ไปเยอะนะครับ โอเคเราก็ช่วยฟาร์มเนาะเสร็จแล้วเราก็อ่าไป ช่วยเลน carry เนาะก็ตัวนี้จะสามารถก็สามารถเล่น babysit ได้นะครับ เพราะว่าตัวมันมี ulti อยู่แล้วเนาะอ่าเราก็สามารถเล่นมามาเล่น babysit ก็ได้ครับผม หรืออาจจะเล่นเดินกับ mage ก็ได้เนาะ นะครับโอเคตัดมาตอนเคลียร์ creep บนอีกรอบเนาะ นะครับ โอเคจังหวะนี้เรามาเล่นกับ carry บ้างนะครับผมเรามาโซนนะเนี่ยเราอยู่ในพุ่มนี้ไปเลย อันนี้ผมออกเป็นโล่นะเพราะว่าอีกทีมเนี่ย ซี ซี ค่อนข้างน้อยเนาะ อ่ะแล้วก็เกมนี้ผมที่ผมกดมาเป็นอ่า Xeniel เนี่ย อ่าหนึ่งเลยก็คือ มีฟอร์เรนเนาะตัวยื้อแล้วก็เอาอีนะผมที่สามารถยื้อได้ดีนะครับแล้วก็สองเลยตัวอีกทีมเนี่ย ตัวที่มี skill เอ โอ อี เนี่ยค่อนข้างน้อยในที่นี้ก็คือเป็น mage นะครับ คือเป็น mage ที่ skill เดี่ยว ซะส่วนใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะออกตัดเลือดมาตัดเราเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ อ่าใช่ไหมค่อนข้างลำบากก็เลยแบบทำให้เราเนี่ยจะสามารถ heal ได้เต็มประสิทธิภาพเนาะเดี๋ยวมีจังหวะนี้นะนี่ mage อู้ mage ไม่ได้ครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ ถ้าลาดได้ก็โอเคครับผมก็เป็นจุดพลิกผันนะแต่ถ้าลาดไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรเนี่ยเรารอดูนะผม เนี่ยเห็นไหมเพื่อนเราโดนนะเห็นไหมครับถ้าเกิดเราไม่ลงเมื่อกี้นะเพื่อนเราอาจจะตายได้นะอันนี้พูดจริงนะครับผมฟอร์เรนเนาะ ต่อเห็นเห็นเห็นเลือดฟอร์เรนเป็นข้องั้นเนี่ยอาจจะตายได้นะถ้าเกิดเราไม่ได้ลงนะครับ โอเคนี่ลากออกมาหน่อยเนาะ อ่าแล้วก็ Xeniel เนี่ยถ้าเกิดกด solo rank เนี่ยพยายามดู minimap บ่อยๆเลยนะครับผม การดู minimap ค่อนข้างสำคัญเนาะ หรือไม่ก็ดูไอเนี่ยวงก็ได้ครับผม ไอตรง ulti เห็นไหมวงสี่วงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเลือดน้อยเนี่ยมันจะเป็นวงสีแดงเนาะ อ่าแล้วก็เราสามารถลงได้เนาะแต่บางทีมันอาจจะช้าเกินไปไงเราลงไปปุ๊บเพื่อนเราอาจจะตายเงี้ยเราก็ต้องดู minimap เป็นสำคัญอยู่ดีนะครับผม ฉะนั้นจะเล่น Xeniel เนี่ยต้องดู minimap บ่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเรากดบัตตี้กับเพื่อนเนี่ยมันตัวมันก็จะเล่นง่ายอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะบางทีแบบเพื่อนก็จะบอกว่าให้ลงนะอย่างเงี้ย อันนี้ลงเองเนาะนี่ผมดู minimap เอานะครับ โอเคตรงนี้กด heal ไปแล้วนะ เดี๋ยวกดโล่ต่อผมถ้าเกิดว่าเพื่อนเราใกล้ตายเนาะ โอเคนี้ก็โดดไปดูนะเมื่อกี้นี้เราเห็นนะครับผมแต่ฟอร์อ่าแต่นาคอสเหมือนคิดว่าเราไม่เห็นเนาะก็เลย ยืนนิ่งไปนะผมโอเคก็ไม่เป็นไร อ่าจังหวะนี้เดี๋ยวเราเดินกับเพื่อนนะผมตัวเราเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ อ่าเก่งมากเลยนะผมเก่งกับตัวยื้อเนาะ แล้วเก่งกับทีมที่ตัดตัดออกตัดเรื่องลำบากครับผมอย่างอีกทีมนึงอย่างเงี้ย นะครับผม อ่าแล้วก็ข้อดีของมันก็ข้อเสียนะครับผมพูดถึงข้อเสียเนี่ยอ่าดูจังหวะนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนนะเนี่ยเราเดินโผล่ตัวมาแค่นี้เนี่ยเห็นไหมเขาก็ถอยแล้วนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยกล้าเล่นสุดนะ เกมนี้อ่านเกมเนาะเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าน่าจะเข้า mage นะผมก็เลยกระโดดดักไปเลยนะครับผม ถือว่าการกระโดดดักก็มีส่วนช่วยเพื่อนด้วยนะ อ่าแล้วข้อเสียมันเนี่ยจะแพ้ตัวที่ อ่าตอดเราเก่งๆ support ที่ตอดเราเก่งๆอย่างเช่น เวเลส support ทาจิ น็อกซี่อย่างเงี้ย อ่าน็อกซี่ก็อาจจะไม่ค่อยแพ้แหละอาจจะแพ้แบบทาจิ อ่า เวเลสอย่างเงี้ย อ่า เป็นอ่าตัวอะไรอะ Wonder Woman roam อย่างเงี้ยอ่าตัวที่แบบกดดันเราเก่งๆอ่ะต่อเก่งๆตัวเราจะค่อนข้างแพ้ทางเนาะ รวมถึงลาสเราก็แพ้นะครับโอเคเดี๋ยวจังหวะนี้รอลง carry นะ carry เราเข้าอ่าเพื่อนเราเข้ามันไอทีมเข้า carry นะพูดไม่ถูกอะโอเคกดโล่ไปนะอันนี้ฮิวยังไม่มานะ ถ้าเกิดมีฮิวน่าจะรอดอยู่นะเมื่อกี้นะผมแต่ไม่มีฮิวโอเคก็ไม่เป็นไร วันนี้น่าจะได้อยู่นะโอเคได้ carry ครับผมก็ถือว่าแลก carry กันไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Xeniel เนี่ยจะต้อง อ่าเลือกดีๆเนาะก่อนจะไอ้นี่ครับวันนี้เราต่อเลยนะเนี่ยเราตีไปตีธรรมดาก็ได้ครับผม มี passive อยู่นะตีครบสามทีจะตีเป็นเวทนะครับ โอเคนี้น่าจะได้ป้อมอยู่นะครับโอเคได้ป้อมเนาะเฮ้ยจังหวะนี้อ่าน่าจะเอาอีก wave นึงนะสำหรับ carry ผมเนี่ย carry น่าจะ wave นี้เนาะ เพราะผมดูทรงแล้วอ่า carry น่าจะไม่เอาแล้วนะครับเราก็เอาไปเลยเนาะ อ่าแล้วก็ support เนี่ยถ้าเกิดจะเอา wave จริงๆเนี่ยเห็นไหม ก็คือเอาแบบเมื่อกี้ก็ได้เนาะก็คือแบบอ่า carry เรากลับบ้านอะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเคเนี่ยพอเรา warp กันปุ๊บเราก็พยายามดู minimap เนาะเราส่องอย่างนี้ก็ได้นะครับ เผื่อบางทีแบบอ่าเราจะได้เห็นแบบตลอดนะว่าเพื่อนเราโดนหรือยังอะไรแบบนี้ครับผม เราก็เดินไปข้างล่างเนาะแต่แบบเราก็ส่องไว้ด้วยอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าถ้าเกิดว่าใครแบบ อ่าไม่อยากดู minimap เนาะเราก็ส่องแบบ มองตัวแบบนี้เลยก็ได้เนาะ อ่าจังหวะนี้ฟอร์เรนน่าจะมาเอา creep เนาะแต่น่าจะได้เงินอยู่มั้งนะครับ จังหวะนี้หมึกมาเนาะเนี่ยโอเคฟอร์เรนเราเข้าสวยนะ นี่หมึกน่าจะเสีย ulti นะโอเคต้องเสียผมถ้าไม่เสียตายแน่นอนโอเคเนี่ยเห็นไหม เราเห็นแล้วโอ้ อ่าอ้อยโดนนะผมเราก็ warp ลงมาเลย นะครับโอเคได้เลยเห็นไหมทำให้อ้อยเนี่ยเราเลือดลดน้อยมากเลยนะเห็นไหมเมื่อกี้ นะครับเพราะว่าเราลงเนี่ยเราก็ได้อ่า ให้อ่า อ่า อ่ากัน กันอ่ากัน damage อีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับผมถ้าเกิดผมพูดติดติดขัดๆก็ขออภัยด้วยนะ โอ้จังหวะนี้เขามานะ นี่ลองช่วยเต็มที่แล้วผมโอเคเดี๋ยวเรา ulti ขัดเนาะเนี่ยอันนี้เรา body block ครับผมเนี่ยบางทีมวยต่อเห็นไหม เรา body block ให้เพื่อนได้ก็ body block เนาะเพราะว่าเลือดเราเยอะอยู่แล้วนะครับผม โอเคลงกลางน่าจะไม่ได้เนาะ นะเพราะว่าเขาก็มาเคลียร์ wave กันไวอยู่นะครับ โอเควันนี้ผมก็จะไป reset แล้วนะแต่หมึกมาป่วนนะผมก็ถอยมา reset ที่ข้างหลังก็ได้เนาะ โอเคจังหวะนี้ฟอร์เรนเล่นนะผมเนี่ยเราก็ต้องลงไปช่วยเนาะ เนี่ยเห็นไหม ทำให้ยื้อได้นิดนึงโอ้แต่จังหวะนี้ผมกดฮิวไปแล้วผมเสียดายนะ เพราะว่ามวยมาซ้อนนะผมก็ตายไปเนาะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ช่วยแล้วครับผม อ่ะแล้วก็ การที่จะหยิบ Xeniel มา roam ได้เนี่ยต้องดู comp ทีมเราด้วยนะครับผม มันต้องดูอะไรหลายๆอย่างเนาะในการเล่น Xeniel นะครับผม ก็คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าโอเคเรากด Xeniel มาเนี่ย ต้องดูทีมตัวเองนะว่ามีตัวยืนไหวไหมนะผมมีตัวที่สามารถเล่นกับเราได้ไหมนะครับ แบบว่าอ่ามีตัวที่ยื้อเล่นนานๆเนี่ยแล้วเก่งเนี่ยเออเรา เราก็หยิบมาได้นะครับอันนี้ไม่ต้องเคลียร์นะเห็นไหม เราก็รอเพื่อนมานะครับผมเอา creep นะครับ ก็อย่างเช่นแบบเกมนี้มีฟอร์เรนมีอ้อยเนี่ยเออเอาอีกเนี่ยเราก็สามารถหยิบมาได้ละเป็นเงื่อนไขที่ผ่านนะครับอันแรกเนาะ อ่าเห็นไหมแล้วก็ดูดูจังหวะนี้ก่อนนะ นี่เพื่อนเล่นนะครับผมอันนี้ไม่ต้องลงนะเพราะว่าเนี่ยฟอร์เรนเราไปช่วยละนะครับอ่าเห็นไหม เพราะลงไปก็ไม่ได้อะไรเนาะได้ assist แต่มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ulti เราก็ไม่ใช่แป๊บเดียวด้วยเนาะ โอเคนี้เดี๋ยวเรามาแยกดันนะครับผมอ่าเราแยกดันได้เนาะอย่างที่บอกครับผมว่าตัวเราเนี่ย อ่าสามารถ warp ไปหาเพื่อนได้อยู่แล้ว อ่าแล้วก็ดูทีมเราเป็นหลักนะผมว่ามีตัวยืนถ้าเกิดสมมติว่าโอ้โห offlane เนี่ยโอ้โหเป็นตัวบางๆอย่างเช่นเป็นลิงอย่างอ่าดูดูจังหวะนี้ก่อนนะ เนี่ยเราลงครับผม โอ้แต่ก็ไม่ทันอยู่เลยนะอันนี้เพื่อนน่าจะอยู่ในวงแล้วนะเมื่อกี้แต่ก็อาจจะไม่ทันจริงๆแหละครับก็ไม่เป็นไร โอเคเราจังหวะนี้เราไล่นาคอสนะเนี่ยต่อยไป ต่อยไป ต่ออู้จังหวะนี้เขาเข้า mage แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเรากระโดดดักครับผม เนี่ยกระโดดขัดเห็นไหม เดี๋ยวรออันนี้กดโล่ให้เพื่อนนะเนี่ยฮะ เราโล่จริงเราไม่ต้องรีบกดนะเพราะว่าจะทำเป็นการล่ออย่างหนึ่งเนาะ แบบเมื่อกี้เห็นไหมครับว่า ถ้าเกิดผมกดโล่ไปเนี่ยนาคอสน่าจะไม่เอาต่อแน่นอนผมแต่เมื่อกี้ ผมรอให้นาคอสเข้าสุดอ่ะเออแล้วเราค่อยกดโล่นะก็ถือว่าเป็นการหลอกล่อได้ดีนะครับผม โอเคก็พูดค้างแบบเมื่อกี้เนาะก็คือต้องดูทีมเราด้วยนะถ้าเกิด offlane เป็นลิงเงี้ยโตเป็นตัวบางๆเงี้ย ก็ไม่ไม่ไม่ควรกดมาอีกทีครับผม อยู่ดีเนาะเพราะว่าจะเป็นภาระนะครับผมตัวเราเนี่ย จะแบกภาระเยอะเกินไปเนาะ ในการต้อง warp ไปช่วยเพื่อนช่วยนี่นะผมโอเคจังหวะนี้เพื่อนเราโดนนะเนี่ย warp ครับผม อย่าลืมดู minimap เนาะดู minimap บ่อยๆนะผม ดูไปเลยนะครับ ต้องฝึกดู minimap เนาะถ้าเกิดจะเล่น Xeniel นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหลำบากนะครับ จังหวะนี้อ้อยมาอู้จังหวะนี้อ้อยแทงป้อมเยอะไปนิดนึงนะผมผมกดทั้งฮิวทั้งโล่นะแต่ก็ได้แค่นั้นนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ถอยเนาะ โอเคแล้วก็นี้ก็น่าจะได้กลางนะโอเคได้กลางครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมกลับนะครับผมเพราะว่านาคอสแยกดันไกลอยู่นะ เกิดผมไม่ warp กลับเนี่ยอาจจะเสียป้อมได้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นาคอสมาเราก็รอ creep เพื่อนเนาะให้เพื่อนแบบเอา creep ด้วยนะครับเนี่ยเราเราดู minimap เนาะ อ่าดูฟอร์เรนนะผมโอ้จังหวะนี้ฟอร์เรน พอเลยเล่นท่าเยอะไปหน่อยนะ นะครับ เรียบร้อยเลย นี่นี่ผมก็ตายด้วยนะ อ่า แล้วก็ข้อเสียของ Xeniel ก็แบบนี้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนเราเล่นมั่วอย่างเงี้ย นะครับ แล้วแบบไปอยู่ในกลางดงรองเท้าเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย เราก็มีโอกาสตายไปด้วยสูงนะครับ โอเค วันนี้มาโซนนะ โอ้ย ไม่ได้ผมก็ไม่เป็นไร อ่า แล้วก็นี่เทคนิคในการจะสับของครับผม ผมก็จะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นของซับ อ่า จังหวะนี้ <laughs> วันนี้โดนเบิร์ดเร็วไปนะ อันนี้ไม่ต้องลงนะผม ถ้าเกิดว่าดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะผม ลงยังไงก็ไม่รอดก็ไม่ต้องลงเนาะ โอเค เราก็ซื้อ อ่า ไอเทมซับไว้เป็นอันนั้นนะครับผม ซื้อไว้เนาะ อ่า แล้วก็เวลาเราจะแทงเนี่ย เรากดโล่ปุ๊บ เราก็กดของเมื่อกี้อันซ้าย ซ้ายข้างๆไอเทมนะครับ อ่า แล้วล็อกชิลมันก็จะขึ้นมาเนาะ เราก็จะกดล็อกชิลได้ครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการสับของไวเนาะนะครับ เอาไว้แบบเล่นยื้อได้นะครับผม เพราะด้วยความที่ Xeniel เนี่ยมันเป็นแทงที่อึดอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อีกทีนึงเนี่ย ทุน damage น้อย อุ้ยจังหวะนี้เพื่อนโดนนะ แต่ก็โอเค ผมนึกว่าเขาจะใส่สุดนะ วันนี้โอ้เอาอีกไม่ควรไปยืนอย่างนั้นเนาะ แล้วแบบโอเมนเดินมาด้วยนะครับ ควรจะเดินถอยนะ จังหวะเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้จังหวะนี้เพื่อนเรากดโล่ผม กดโล่กดฮิวเนี่ยเรายื้อเต็มที่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ฟอร์เรนเรามานะ นี่ผมไม่ได้กดนะ นี่ฮะ โอเค เราก็รอไปเนาะ เพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ยื้ออะไรขนาดนั้นนะ โอเค น่าจะได้หมึกอยู่นะ โอเค ได้หมึกนะครับ โอ้จังหวะนี้ฟอร์เรนมาพลิก fight อยู่นะ ถือว่าไม่ได้เสียหายเยอะนะครับผม เพราะว่าฟอร์เรนเรามาช่วยไว้ได้เยอะอยู่นะครับ โอ้จังหวะนี้นาคอสมาเล่นกับเรานะ เนี่ยเห็นไหม นาคอสทำอะไรเราลำบากครับผม เดี๋ยวเรา warp กลับเลย เนี่ยเดี๋ยวเราเล่นแยกดันแทนเลยครับผม นี่กะจะพิมพ์บอกเพื่อนนะว่าจะแยกดัน แต่โอเคก็ไม่เป็นไร เพื่อนเราไปเล่นข้างบนกับ โอ้จังหวะนี้โดนนะผม นี่ผมไม่ได้ดูทันเนาะ ถ้าเกิด warp ลงก็น่าจะทันอยู่นะเมื่อกี้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคแล้วก็แยกดันไปเลยครับผม ถ้าเกิดเจอคนมาแยกดันสู้ด้วยเนี่ย เราก็แค่ถอยแค่นั้นแหละครับผม เพราะว่าตัวเราเนี่ยไปสู้กับเขาไม่ได้อยู่แล้ว เรามีหน้าที่แค่แยกดันเนาะ เนี่ยฮะ เราก็รอดัน creep wave creep นี้อีก wave หนึ่งเนาะ อ่า แล้วก็ skill สองไม่จำเป็นต้องใช้นะครับผม ถ้าเกิดเนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าเราแยกดันอย่างเงี้ย แต่เราดูแล้วโอเคเขาน่าจะมา ถ้าถ้าเอาจริงๆอ่ะไม่ควร <laughs> ไม่ควรกระโดด โอเค เรา warp ไปหาเพื่อนก่อนครับ โอเค เรา warp มาช่วยอยู่นะ อู้แต่เพื่อนเราได้มาตัวนึงเนี่ย เรากดโล่ครับผม อ่า กดโล่จังหวะนี้ต้องมาตรงนี้นะ โอ้เพราะว่าเขาอ่านาคอสกำลังขึ้นมาครับผม เห็นไหมเราจะขึ้นมาเติมไฟได้ก่อนนาคอสเนาะ ต่อให้นาคอสเนี่ยเป็นตัวที่ไวกว่านะครับ ตัวที่แบบมี mobility เยอะอย่างเงี้ย แต่เราก็ มี skill การ warp ที่แน่นอนว่าเราไวกว่าอยู่แล้วนะครับ ต่อให้เขาขัดเราได้เนี่ย เราก็มีแสงช่วยเพื่อนเนาะ แต่อาจจะช่วยได้ไม่เยอะเท่าเราลงมานะครับ อ่าตรงนี้เราก็มาโซนที่นี้ครับผม God Slayer เนาะ เนี่ยโซนไว้เลยนะครับ บางทีแบบเขาเปิดเนี้ยตรงมุมตรงนี้ต้องยืนดีๆเนาะ โอ้จังหวะนี้อ้อยเข้าไปแล้ว โอเคยังดีที่ออกได้เนาะ โอเคแต่จังหวะนี้ผมกะจะลงไป split push ข้างล่างเนาะนะครับเนี่ยผมกำลังเดินไปละ แต่ก็ดู minimap ด้วยนะครับผมพยายามดู minimap คอยดู mini minimap ด้วยโอเคจังหวะนี้ฟอร์เรนอ่าโดนนะเห็นไหมเดี๋ยวเราก็ warp เลย จังหวะนี้อ่าโล่ผมมาไม่ทันนะ เนี่ยอีกสามวิเองผมกด heal แล้วนะ ถ้าเกิดกดโล่ได้เนี่ยน่าจะได้อยู่นะได้ยื้อได้อยู่แต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยเราสวนแล้วผมเลือดเราเยอะนะแล้วก็เอาอีกกำลังมานะครับผม โอเคจังหวะนี้ได้ตัว damage หลักเขานะอันนี้ต้องกลับนะครับผมเพราะว่าล่างนาคอสแยกทันไว้นะครับ อ่าเหมือนจะไม่ใช่นะขออภัยครับผม อ๋อน่าน่าจะนาคอสแหละนะ <laughs> จำไม่ได้ครับผมโอเคจังหวะนี้ warp ลงนะ อันนี้ถือว่าโชคดีครับผมที่ warp ผม warp ลงมาปุ๊บแล้วได้ God Slayer ทันทีนะ เห็นไหม เออก็เลยแบบ <laughs> ไม่ ไม่ทำให้แบบเกมมันเสียหายขนาด หนักนะครับผม ถือว่าโชคดีแล้วกันเนาะ ได้ God Slayer มาผมในช่วงเวลานี้อ่าแล้วก็นาคอสเขาตายด้วยนะครับผม โอกาสจบสูงนะ จบบ้านเขาสูงนะครับผมเพราะว่า late game เนี่ย God Slayer ค่อนข้างโหดเนาะแล้วก็อีกทีมเนี่ยเคลียร์ object ค่อนข้างยากลำบากนะครับ แต่ละตัวคือแบบต้องพึ่งโทนซะส่วนใหญ่เนาะ ถ้าเกิดโทนได้เนี่ยโหการจะเคลียร์อ่า God Slayer ตัวนึงโอ้น่าจะนานนะครับ คือจังหวะนี้ต้องรวมกลางนะนะครับให้ฟอร์เรนไปเล่นคนเดียวนะจริงๆอันนี้เพื่อนเรา <laughs> ไม่จำเป็นต้องลงไปก็ได้เนาะเนี่ยเราควรจะมาเล่นกลางครับมาเล่นกับ God Slayer เนาะ อ่าโอเคเพื่อนเรามาเนี่ยเราเราเรา warp ครับผมเนี่ยอ้อยเข้าปุ๊บเรา warp เลยเนี่ยเห็นไหมให้เพื่อนเราอึดยื้อได้นานที่สุดเนาะ อ่าแล้วก็ล้วงได้ด้วยเห็นไหม อย่างน้อยก็ได้ก่อเกิดเข้ามาครับผมเนี่ยเรากด ซื้อขายเมื่อกี้เป็นล็อกคิวนะ อ่าเดี๋ยวรออันนี้ก็ไม่ได้ได้กดแล้วโอเคก็ ตีป้อมผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็สามารถนำไปเล่นกันได้ผมสำหรับ Xeniel เนาะ แต่ต้องดูหลายๆอย่างด้วยนะดูทีมตัวเองดูทีมฝ่ายตรงข้ามด้วยผมว่า ตัวมันจะเล่นได้ไหมมันไม่ใช่ตัวที่สามารถเล่นได้ทุกเกมเนาะสำหรับ Xeniel นะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากบอกสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ